นี่ก็คือ
กราบสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ลุงเขียวเซียนอีสานครับผม
สวัสดีครับลุงกรครับ
สวัสดีครับปอตาเซียนอีสานครับผม
มื้อนี้กะบ่ทันไปไสนอนลุงกวนเนาะ
บัวครับ
ก็ยังโดนพอถางเลยยังกูคุยจิกอยู่นี่
เจียวนี่เย็น
เสียวยัง
เอาซ่อนสิ ว่าเอาท่านออกมาดิหัวหน้า
บานี้มามื้อนี้เฮากะ
เป็นพระลาเด้อหัวหน้าเดินลง
มามื้อนี้ก็เอาเนี่ยมาพากันมาซอยจุเนาะลุงกวนเนาะ
ครับ
มาซอยจุไปที่ว่าก็ขอบคุณ ก็บ่ได้เอามาหลายดอกพี่น้องเพราะว่าก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามช่องเซียนอีสาน ให้กับลุงเขียว
ครับ
พอถาลุงกร วันนี้เฮาก็ได้ เบิ่งแล้วลุงเขียวเบิ่งก็ภูมิใจนะ ได้หมื่น
ครับผม
หมื่นซับพี่น้องที่พี่น้องอ่ะติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ วันนี้ก็เลยว้าได้หมื่นเฮาจะกินหลายออกมาจากโลกจังซี่นะเว้ากันนะ
ก็
ว่า
แสบๆนัวๆอย่างนี้
ครับผมโลนึงก็สิกินก็สิพอดีละสามคนเนาะลุงกวนเนาะ
ครับผม
ก็พากันมากินก็เอามาเฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่งเพราะก็ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณพี่คุณน้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจครับทุกคอมเมนต์
ที่เป็นกำลังใจให้
อ่า ที่เป็นกำลังใจให้ ช่องเซียนอีสานของเฮาถึงสิเป็นช่องน้อยๆแต่ว่าก็ สิพยายาม เฮ็ดให้ดีที่สุดครับให้พี่น้องเบิ่งแนวใดมันดีสิจัดสรรหาให้
อืม
พี่ให้น้องเบิ่งมาเบิ่ง
เพราะว่าตามที่เฮ็ดมากับอ่า พากันเฮ็ดมากับอัน พอถากันมากับ พี่น้องแฟนครับ ทุกคนก็ถามไปลุงเขียวพอถาลุงกวาดเพียงใดโฆษณาสิเข้ายามใด
อันนี้ต้มโรตีท่านนี่
ครับผมกับพากันบืนบกบืนบากมาเฮ็ดนำกันมาจนว่าได้โฆษณาจนว่าเอียงเข้าพุ่นแล้วเนาะพอถาจัวฮอดถึงหมื่นเนาะ
ครับ
เฮ็ดแต่ว่า ได้
บุ
ได้โฆษณาพุ่นละ
เออจัวหมื่นเข้าจัวได้หมื่นซับหมื่นขอบคุณแฟนคลับไปหลายเนาะพอถาเนาะ
บุกดันมาก
ครับผมขอบคุณหลายๆที่แฟนคลับที่ ติดตามเรือไอ้ทุกคอมเมนต์
เออ
ที่ ก็อย่างเรื่องเคียงใจกับไอ้ทีมงานนั่นเซียนอีสาน
ครับผม เอาถ้วยหน่อยดิ นี่นี่ไหม
นี่ละตัวเที่ยวคุณว่า
เอาข้าวคั่วก็นั่นใส่อีกหมอมันเป็นโรงเรียนพุ่นตัวนี่
ตัวสิ
อืม มันสิว่าเป็นน้ำแกงกันว่าน้ำแกงมันเป็นโรงเรียนไหม
เห็นว่าน้ำแจ้งก็จะสิเฮ็ดได้มันคือน้ำแจ้งไว้ว่าติ
อ่า
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับก็ได้กันว่าถ้าได้กินอันเขาก็มากิน
กินข้าวเช้าเขากินข้าว
เอ่อฝานกินซอยจุน้ำมันลุงเขียวพอทาลุงกวน
มืออยู่ไกลกับแลนมากครับ
เออโอ
เดี๋ยว้เดี๋ยว
ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่พอถามาซีมันกันน่ะซีมันกันน่ะ
จะฝากมา ให้ผมจิ้มเจียวกันโอ้ย
มาซิมซิมแก้วไป
ไม่
โอ้ย
ช่วยเหลียหลอดตัวนี้
เขาไปช่วย
เอาซีมันกันมันพอดีบ่อันนี้ออกก่อนเนาะอันลุงกวนเนาะ
ครับผม
เอายับเข้ามาอีกพอทายับเข้ามาอีก
เดี๋ยวๆๆอย่าเฝ้ายับอย่าเฝ้ายับ
ลุงกวน ยับเข้ากันเฮาวันนี้
เอาเอาหวานเย็นบ่
อืมเอาหวานเย็น <laughs> พอทางให้อยู่ดิ
ของหวานกินที่หลังตัว
เป็นไงอันฝีมือปรุงแก้ว
เป็นตาไน ขมบี
เอาพี่น้อง มื้อนี้ต้องกิน เขาต้องเฮ็ดด้วยกินให้พี่น้องกินไปนำพร้อมๆกันเลยเนาะลุงกวนเนาะ
ครับผม
มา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 
กินไปนำกันเลย
มากินไปพร้อมๆกันเลย
ไปกินได้เกี่ยว
น้ำตาพริกเผ็ดได้ไหม ฮะ น้ำตาพริกเผ็ดไหม ตัวใส่ไปน้ำตาพริกเผ็ด เจียวก็แซ่บแล้วหมอ
โอ้ยน้ำตาพี่เพจบ่ได้มีมาเด้มื้อนี้
แม่นบ่ฮ้วยจังได๋
<laughs> ก็เพิ่นว่าปาก <laughs> ลืมตัวโอ้ย
โอ้ยพ่อหมอหนึ่งบ่พายเว้าพายปากผม
เออ เออเอาเอาจังว่ายังเอาเอาพอท้าเอานี่จะค้ำมันกันเอาลูกก่อนเอา
มันสิยำได้บ่ล่ะพ่อ
เอา เอาผู้ละตอนเนี่ยเอา
ป้า ตัวตัวละ <laughs> เฮ็ดบ่โลพงานโพดมันยำบ่ได้ แขวมัน
แต่ว่าพอท้าว่าถ้าสำหรับพอท้าเด้อพี่น้อง
เป็นยำบ่ล่ะ
ก็บ่ว่าเว้าอันนั้นใส่กันดอกเพราะว่าคันฟานนี่ถือใจเราแต่คันไปฟักนี่ โอ
เดี๋ยวสุขภาพ้แขวบ่เฒ่า
ยเสียสุขภาพเขียวนะเพิ่นว่า
อันนี้เก็บกินเด่นเด่น
หึ
เฮ้อ
อันนี้เฮ็ดกินเด่นบ่ได้เฮ็ดกินกับเขาวเด้อพี่น้องเด้อ
เอาโดนนี่เฮ็ดกินเล่นติ
กินเด่น
เอ้าพี่น้องว่าเฮ็ดกินแซ่บๆบ่แม่นติเฮ็ดกินเล่นติอยู่นี่
เพราะว่าเฮ็ดกินนั่น กับพี่กับน้องแหละแต่ว่านั่น คน
<coughs> มันมันมันมาคนละแบบมันบ่พอทา
งาน
อืม หมักจะบาดเนี่ยหมอบ่คิดตัวแขวดีไหม
เฮ้ยเบิ่งแน่เพิ่นเอาเอาชะโลชะโลวาบเข้าไป โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
ครับอืมใช่กว่า
ตับ
เอาเอาเอาพริกพันตับบ่ได้ติ
หมอมันทั้งกินทั้งไห้เว้ยมันฮอดไผซั่นเด้มัน ว่ามันจั่งใดซั่นเด้
คือเฮาไปเลยคือ
มันทั้ง
ต้องกิน
แต่
กินทั้งไห้
ต้องให้
ว่า
ทั้งแซ่บบ่ติ
เลย
พี่น้องว่าจั่งซี้เด้ ว่าสู้ๆเด้ออั่นสามเซียนสามเฒ่าพะนะ สู้ไปได้มื้อแล้วอีกบ่โดนก็ได้แสนพะนะว่าก็ขอบคุณกำลังใจทุกคนเด้
แม่นครับ
เออจักหน่อยก็ได้แสนมาเฮาก็ฉลองอีกเด้พอถาว่าเนี่ย
โอ้ย
<laughs> คือคันคันบ่ทันถึงแสนนี่เฮาได้หาหมื่นเฮาก็ฉลองอีกไอ้ตัว
ครับ
คันอยากก็ซื้อกินสุดยามตัวนั้นเนาะพอถา
มันฉลองหนูอยู่ดอก
เออ
มันบ่ถึงแสนก็ฉลองคือเก่า
มื้อนี้คือ ภาษามันทันได้นั่นเนาะเว้า
บ่ครับบ่ทันได้นั่นปานใดมื้อนี้
ว่ากำลังอยู่นี่
กำลังหยัง
แต่ว่าอั่นบ่แม่นก็เว้าตรงๆซะคัน คันเพิ่นใส่ตัวนี้ไปเพิ่นบ่ค่อยกินข้าวบ่ค่อยกินน้ำแหมบ่อยากให้เพิ่นกินปานใดอยากให้เพิ่นพยายามอยากให้เพิ่นเน้นข้าวหลายกว่านะ
เน้นกับแกล้มหลายกว่า
บ่แม่นคันคันเพิ่นได้เพิ่นนี่คันได้กินแล้วนี่ข้าวสิบ่ตองได้สามมื้อก็สามมื้อพอกินเลยเดะ
แม่นบ่
การที่อยู่นำกันการที่คบกันมาว่าซั่นเถาะไป
เป็นจั่งซั้นบ่
ก็อยากให้แกกิน
มันกินบ่ได้ติหมอคือจั่งใด
<coughs> คันกินข้าวแล้วคันกินต้นเข้าไปแกบ่ค่อยกินข้าวแหม
กินบ่แซ่บ
สามมื้อก็สามมื้อเดะ เอากินทำแม่
อุ้ยกินดูดิหัวหน้า โอ้ยซอยแหม คือซอยถูกใจ ผมแท้เนาะ เอาให้จักคำก่อนเด้อเดี๋ยวเด้อ อืม
เสีย
สุดยอด แซ่บอีหลี
ครับงอกไปโอ้
นั่นตับเฮ้ย
ผมก็ทาน
หึ
ผมเสียบเลยผม
ขมดีแท้เลย
ขมอยู่แม่นบ่
ตับตอนนี้เรียกพี่น้องเด้อมาเรียกกันมาซาบ่ทันผมนี่
ขม อืม
พอถาใส่ก้อนเมื่อก้อนนี่ว่าติ การที่ เซียนอีสานเฮ็ดขึ้นมานี่ก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ตอบรับหลายอยู่เดะลุงกวน
ครับผม
น้องเหรอ
ตอบรับของเฮาหลายอยู่แต่ที่ว่าผู้ใดก็ว่าเออ
ตอบรับอยู่ ก็ขอบคุณแฟนๆซุม
ก็ขอบคุณหลายๆ
ที่เพิ่นติดตาม อืมให้กำลังใจที่ดีมาตลอด
แม่นครับผม
อา
เฮาเฮ็ดมาก็บ่ทันได้แต่ว่าเรื่องบืนมันบืนมาแต่โดนแล้วแต่ว่าบ๊วยก็มันก็
ครับ
จั่งโคโฆษ
คันแม่นนั่นถ้าปลาเข็งนั่นบ่จนเก็ดมายังนี่
แม่นครับ แม่น บืนคักบืนแหน่กับพ่อถากับลุงกรพากันบืนมาแต่ตอนนั้นมันก็บ่ใครได้พร้อมกันปานใดเนาะ
ครับผม
เฮาก็บ่ใครได้ไปพร้อมกันเพราะว่าผู้หนึ่งก็ นั่นพอโฆษณาบ่เข้าเฮาก็บ่ทันอยากอิหยังรายได้เฮาบ่ทันได้มีโฆษณาบ่เข้าจั่งซี้เฮาก็บ่อยากไปนำกันเดะแม่นบ่ล่ะ
มันได้ลงทุนจกแต่ทุนไปมันก็ทั้ง
ครับผม
จักสิจั่งใดแหน่เนาะ
แต่บัดนี้โฆษณาเข้าต่อไปเป็นจั่งใดก็ กับอ่าแฟนคลับว่าได้หมื่นแล้วจั่งซี้นะภูมิใจเดะ
ครับ
แม่นเนาะช่องน้อยๆได้มาส่ำนี้ก็ภูมิใจเดะพ่อถา
ครับ
อีกบ่โดนก็ได้สองหมื่น
เดี๋ยวบ่โดนก็ได้แสน
อีกบ่โดนก็ได้แสนไปจั่งซี้
เออค่อยค่อยไต่เต้าไปเรื่อย
ขึ้นไปตามตามระดับเป็นระดับตัว
มักมาบอกมัก
เฮาอย่าย่างก้าวยาวเฮาไปก้าวสั้นๆไปเรื่อยๆ
แม่นอยู่ครับ ห่ามันนั่นสะดุดเนาะ
ก็ไปเรื่อยๆเนาะเนาะ
ห่ามันสะดุด
ครับผม
ไป
หัวสักลงจั่งซี้ก็ได้
เราก็ขอบคุณผู้สนับสนุนผู้อยู่เบื้องหลังผู้ที่ แนะนำที่ยังให้เฮามา สำหรับช่อง อ่าเซียนอีสานเฮาเนาะอั่นลุงกรพ่อถาเนาะ
ครับผม
ผู้สิอ่า โอ้ปลื้มตันใจพี่น้องเว้าบ่ถูกก็เว้าเบิ่งกันน่ะลุงกรพ่อถาเว้ากับพี่กับน้องได้ไปหยังเดี๋ยวนี้
เออสิเว้าได้ก็มีแต่ความขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ให้กำลังใจนี่แหล้วครับอืม
เว้าอยู่แล้วทั้งเว้าทั้งกิน
เออก็เทิงเว้าเทิงกินเท่านั้นแหล้ว
จักสิเว้าว่าจั่งใดล่ะก็มีแต่ความขอบคุณมาลัยน้ำใจ
ทั้ง
จากพี่น้องที่ให้ความสนับสนุนให้เป็น เอฟ ซี ที่ ให้ลุงเขียวพ่อถาลุงกรนี่ล่ะครับ
ขอบคุณนั่นพี่น้องล่ะ
อืม
ผู้สนับสนุนเรามาตลอด
แล้วก็ คันตัวใดเฮาเฮ็ดบ่ดีก็แนะนำเข้ามาได้ติเตียนเข้ามาได้เนาะอั่นลุงกรพ่อถาเนาะ
ครับผม
ตีได้ตีได้ครับ
ตีได้คันว่าเออตัวนี้บ่ดีบ่ถือจั่งซั้นจั่งซี้ อิหยังก็
เฮาก็เฮาก็ได้ได้ปรับปรุง
ครับผมก็อยากเบิ่งว่าเอออยากเบิ่งมื้อนี้อยากเบิ่งนั่นเบิ่งนี่บอกได้พี่น้อง
ครับผม
บอกว่าเออมื้อนี้อยากไปเบิ่งหานั่นหานี่ก็มาคันคันจังอยากเบิ่งไล่หนูใส่บ่วงหนูนี่ก็ อีกบ่โดนเพราะว่าก็เขากำลังสิเริ่มเกี่ยวออกแล้วเนาะพ่อถาเนาะ
เขาเจ้าก็เกี่ยวแหน่เป็นก็บ่ก็บ่โดน
อีกบ่โดนอีกบ่โดน
ก็สิได้จัดให้พี่น้องเบิ่งอูฐหนูว่ะ
ดอกครับ
เพราะช่วงนี้เกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วซื่อ
ครับ จังผู้มักอูฐผู้มักไล่แม่นบ่พ่อถา
แม่นครับ
มีครับผมติดตามเบิ่งเรื่อยๆ
อันบักอันอิหยังก็บังบัก
บาซูก้าบ่
บาซูก้านี่ มันเป็นจั่งใดบาซูก้าบ่ได้แบกมันสิบ่เป็นหมอถาแบกดูจน
แตกออกจากหูเลย
เออ
เออ
มันแตกออกคือจังกับแมงเมานี่
อ่า
<laughs> อพอลโล
<laughs> เอาบ่รู้มาแล้วโอ้ย
แม่น
โอ้ว่าใส่ของแปลกๆเลย
มันใส่ของ ของจักรวาลพุ่นตัว
บ่
เออ
นี้แหม
เฮาอย่าไปเอานำเพิ่น
โอ้ยของเขาเลย
ของเจ้าของไป
เอา เอาสัญลักษณ์ของอันเซียนอีสานให้จะได้ก่อน สัญลักษณ์เซียนอีสานให้ได้ก่อน โอ้นี่ติดสัญลักษณ์เซียนอีสานโอ้จำได้อยู่พี่น้อง <laughs> ต่อไปเนี่ยเขาต้องเฮ็ดแบบนี้อยู่เนาะพ่อถา
ครับผม
บิดแบบนี้แหละ
เออ การนั้นใส่กระสู้กับปั่นข้างเดียว
ก็มา เก็บแต่ใจตัวน้อย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอเดี๋ยวเดี๋ยว
พันให้เพิ่นแหน่ครูบา
อันนี้บ่ต้องพันน่ะ
เอาพัดนี่ไหมหมอพัดนี่ไหม
เออพันใส่ใบนี่ได้ว่าติ
ห่อ
หมอตัวหมอ
โอ้ยน้ำกินสิเหี่ยหาเอ้ย
โอ้ยเนี่ยเอาบัตรโอ้ย แขวดีเว้ยหมอนี่ไหม เพราะมันแหงดูผลบ่มันเลยแขวบ่ดีว่ะ พี่เขียวคือบ่เข้มมังกรเลยนะมันคือมีแต่ไฟกับไฟอยู่
ครับผมต้องเฮ็ดให้มันแล้วเป็นอย่างตัวหัวหน้า
อืม
ตัวนี้ตัวนี้เป็นคนถนัดซอยถนัดนั่นเด้
อืมขั้นตอนคือใส่กวางนี่บ่
แม่นครับผม มาเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับกับบ่ทันได้กินข้าวกินหยังกะมา
เรื่องใต้กันรายละเอียด
โอ้มันสิลอย
อืม
ลอยน้ำแกง
ร้อยน้ำแจง
โอ้ยบ่เอาซ้ำมาใส่ลอยเนาะ
เออก็จังไปเอามาทำแม่ล่ะบาดนี้
ภาษาเป็นบ่ลุกตัวนี้เนาะเอ้าโอ้ยว่าสิลุกอยู่บ่ตาทิ้งก่อนว่ะ
ได้ง่ายตัว
<laughs>
เฮ้ยมันมาสั่งเผ็ดติแก้ว
เอาอันมันเป็นคือกับบักพริกบ่
โอ้มักเผ็ดเนี่ย
นี่กัน
อืม
สมชื่อว่ามักเผ็ดเนาะ บ้านเฮาเอิ้นบักพริกบ้านเพิ่นบ่เอิ้นบักเผ็ด ว่าเอิ้นเพิ่นเพิ่นเอิ้นถือว่าบ้านเฮาเด้
แม่นครับผม
มันเผ็ดไหมก็สิว่าบักเผ็ดไหม แล้วบ่ก็หัวหน้าได้นี่
เอาเดี๋ยวอีกตอนหนึงอยู่ใจเย็นอย่าใจร้อนแหม
บ่มันใจฮ้อน มันหน้าตามันก็จะเป็นวัยรุ่นอยู่เด้มัน
โอ้ยเบิ่งสถานการณ์เจ้าของในติล่ะ
ธรรมดา เอา
<coughs> พอท้าเอิ้นนั่น อิหยังก่ออยู่อยู่ไสก่อนพอท้าอยู่เอ่อไสก็ที่อันนั้นแม่เอิ้นเพิ่นมาซะแม่ หมู่ที่ว่าพอท้ากินข้าวใหญ่ๆเบิ่งแหน่เพิ่นนั่งเอากับคนบ่ได้ใส่อันแนวแก่ข้าวหรอกเป็นนางเซออยู่หั่นนี่คือจังคน
มันเป็น สมหลงเสียงเหลียงนั่นนี่
แต่กินแล้วแม่เนาะ
เออเป็นทรงลงเสียงเหลงแหม
แต่เพียงนี้ นำดูอะไรมันก็สิหมด
ว่าให้มันหมดซะแม่เอามาให้กินดินี่บ่ได้เอามาไว้ดินี่
มันจังได๋เอามากินมันกินหมดตัวบ่ได้มาจงได้พอ
แฟนครับ
การที่เอาการที่เซียนอีสานเอามานี่
แฟนครับเอฟซีบ่ทันมาฮอด
โอ้ว่าแต่มาฮอดเด้
อืม
การที่เซียนอีสานเอา
เอามาเอาเนี่ยมาใส่นี่จัง
เซียนอีสานเอามานี่บ่แม่นว่าเอามาเฮ็ดแบบนี้เอามากินเฮ็ด กิน กินหมดก็หมดกินบ่หมดก็ให้มันหมดเด้
ไก่มันหมดเด้
โอ้ยเห็นว่ากัน เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นบ่ทันมาฮอด
เอาก็เฮ็ดเพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับล่ะพอท้าดูเนี่ย
เอาเอาไปใส่ปรุงใส่สิได้จังซี่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังนั้นแถวตรงนี้เดี๋ยวผมซอยหอมเดี๋ยวก่อน
นี่ล่ะปรุง
ครับผม โอ้ยเอาถิ่มเลยสิ
โอ้ย
เอาถิ่มเลยตัวสิเป็นมันสิมันสิไปกินยังไงมันถึงสิกิน
บ่ถือตกใส่สาจัว
นี่
เออ
คือกินแบบหันหัด
โอ้ยตะกี้กินกับไป
หมอกหมอกยังบอกหมอก
แง้หน้าคือดังแท้ๆพุ่นแหล้ว
มันหนาก็มึง บ่นั่นบ่ดีละมันล้างบ่ดีหลายมันกินของเขาก็ดี
เฮ้ยเบิ่งในพี่น้อง บานนี้สูตรนี่ก็มื้อนี้เซฟท้าว่า ให้เซฟกวาดเป็นผู้เฮ็ดพะนะพี่น้อง
ครับผม
เซฟกวาดเป็นผู้ปรุง
ผมปรุงผมใส่ผมขึ้นรถหลายมันแสบมันก็นัวทุกพอ
เออ ผงชูรสเกียร์นี่
เกียร์ครับ
เออไข่แน่อยู่พอทาอัน เคยได้กินไปอัน อันลุงกวนลาบเป็ดใส่น้ำตาลนี่
แต่นั่น ลาบหวาน
เออซีมาได้กับหวานอุ้ยด้วยอุ้ยด้วยพะนะ
ลาบหวานก็ จวดจวด
นัว
เอาเดี๋ยวพี่น้องสูตรของ
ข้าวคั่ว
เออ เลียดมาเนี่ยอยู่ใส่เลียดเอาวะ
น้ำปลาบักปุ่นมาเอาบักขวดปุ่นมา
เดี๋ยวนี้
เออ
มักขวดได้เอาขวดนั้น
น้ำปลาตาเขียงน่าหน่อย
ครับผม
เข้มไป อยากให้มันนัวต้องเอาจังตัวนี้ใส่
โอ้
อย่างน้อย
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันนวดดิ
นี่ จังสิบ่เผ็ดกินได้บ่เนาะว่าอยู่เนาะ
ว้ายใส่พริกมาใส่หลายเถอะเนาะบาดเอารสเอารสพอทานเรามักจังซั่นละ เอา จวดเข้าไป
ห้องนี้หมอก
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตัวนี้บ่ จัว มา มือเศร้าหรือเปล่า
เอ้ย ซาโลดท่าน
นี่
อันโลนึงก็บ่หน่อยนี่เนาะสี่โลนึงก็สิบขีดบ่นี้เนาะท่านเนาะ
โอ้ยสิบขีดพุ่นแล้วครับ
ตามธรรมดาของคนคนเก้าถึงเก้าถึง
มันเป็นหมอมันยังข้นดีอันนี้มันเป็นหมอเนาะอย่ามันอย่ามันเฟือดไหม
แม่น
ผมอยากมันเฟือดไหม เอามาซีมกันนะพอ
ก่อนคนเลย
บ่ขมบ่ขม
มาขมสิขมดีมากไหมเฮ้ย
อืม ขวดบีมาใส่ เบิ่งสีสันแล้ว เสียรถนะผู้อันนี้กุ๊กดินี่กุ๊กกำดับหนึ่งดินี่
ลำดับหนึ่งสิ
อันนั้นกุ๊กมือสองนางมือนี่บ่ได้บ่บ่ได้มีแต่แก่นางสักเหลืองสีเหลืองอยู่อย่างนี้
กินได้บ่เนาะพอไอ้มันสิเห็นกาบถมว่าปากกาดิ
เออ
นี่แหละ
แต่ว่าบ่แม่นดอกกันก็แต่ว่าก็ใจลุงเขียวบ่บ่แม่นดอกก็อยากให้เรากินข้าวแซ่บๆจักเที่ยอยู่ไปมื้อใดก็
ก็จะเมาดิ
เออ
จะตัวตีตัวหน่อย มันเว่าเว่ามันซื่อ
<laughs>
เอาก็ซื้อบ่ได้ก็บ่กินข้าวจักเที่ยเราก็ได้กินนั่นเข้าไปเนาะเอาสดๆๆๆ
อ่ำ
มีการป้อนกันอีกโอ้ยมาคักเถอะเนาะ ขาดยังไงจางเข้ม
ขาด
อืมก็คนหักกัน
บ่จางคือเข้มมันยังกับตีมากใช่ไหม
พอดีมา
เอาเอาบัดนี้ก็มาอยู่มากินน้ำกันเนาะ ลุงกรพอทานเนาะ
ผมจะตายอยู่
จะตายเว้ย
ขมเนี่ย
อืมมัน
บัดนี้ก็มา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 กิน เขาน้ำกันแซ่บๆกับลาบเผ็ดกินแบบง่ายๆเลยเนาะอัน ลุงกรพอทานเนาะ
ครับกินแบบง่ายโลด
อืมกินแบบยังไงเบื้องยาก
กะ ขันเฮากินแล้วเฮาก็สิไปหาเฮ็ดแนวใหม่ให้พี่น้องเบิ่งเด้
แม่นครับ
ไปหาหยังเฮ็ดหยังก็จังติดตามเบิ่งว่าเซียนอีสานสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะอันลุงกรพอทานเนาะ
ไปยัง สิไปยังก็
ห้ามยังมีแนวเด็ด
หามีแนวเด็ดๆก็มันต้องมีครับเพิ่นเซียนอีสานเฮ็ดหยังนี่
กินข้าวซะก่อนคันสิไปยังก็กินข้าวไปซะก่อน
ๆอ่า
ก็กินข้าวก่อนบ่พอทาเอาก็ติดตาม
จัง งั้น
เอ้า
กับผมก็
ซ่อนให้ซ่อน
ถ้า
ซ่อนซ่อนซ่อน
โอ้จะเฝ้า
กริยาใดว่าจาใดเซียนอีสานเฮ็ดบ่ถือหูถือตาท่านใดก็ขอโทษขออภัยเนาะอัน ทั้งสามเซียนเนาะ
ครับผม
ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า
อันนี้
สวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
ม